สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับจะได้พัสดุมาใหม่นะครับนี่ นี่มีคนส่งมาให้ช่องใจน้าน้อย
ไม่ใช่ค่ะเฮียโรเป็นช่องเล็กจิ๋วเองค่ะ
อ้าว
มาจากไหนคะเฮโรวันนี้มอบวันนี้รู้ไหมคะทำไมถึงให้เฮโรมาด้วยให้เฮโรมาอ่านภาษาอังกฤษกับให้เฮโรมาตัดให้
มาจาก ร้านโฟกัสทอย
ใช่ค่ะ
นี่มาจากร้าน Focus Toys
Focus Toys จากเมกาวังบุรพานะคะ
ใช่
ต้องขอบคุณร้าน Focus Toys ด้วยนะคะ
มาเดี๋ยวเลยพี่เอานี้เอานี้โลกอันนี้
ที่ส่งของเล่นมาให้ละอุ้ยยังไม่บอกอีกว่าเฮ้ยแต่จิ๋วไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรเฮโรเฮโรรู้ไหม
ไม่รู้จริงเหรอ
เฮโรรู้ไหมน่ะอ้าวนี่
นี่น้องพิมพ์ที่เราเห็นคลิปพายเฟสแล้ว ได้ข่าวว่ากล่องเขาแน่นมากใช่ไหม
โฟคือ Focus Toys นะคะจากเมกาวังบุรพาส่งมาให้เด็กจิ๋วโดยตรงเลยนะคะเพราะว่าเขาเห็นเด็กจิ๋วชอบรีวิวของเล่นค่ะ เย้
โอ้แต่โฟกัสทอยนี่คือ
เย้เย้
packaging เขาแน่นมากเลยนะ
ค่ะ
ไม่แน่นมากแน่นจริงๆ
เย้เย้หมุนเป็นเยอะครับ เฮโล
แพ็กเกจ
สู้สู้เฮโลสู้สู้เฮโล
เฮ้ย
สู้ลาไวออบอสู้สู้
แพ็กเกจ
ขออนุญาตช่วยได้ไหมคะ
แพ็กเกจจิ้งเขาแน่นเกิน
อันนี้พี่เห็นเพราะคุณแม่ดูท่าเยลโลแล้ว ถึงพรุ่งนี้ก็ยังไม่เสร็จค่ะลูก
โอเคต้อนรับเคมูลค่ะ
อย่างนี้ลูกอ่า
อ๋อ
เห็นไหมมีวิธีแกะเดี๋ยวนี่แค่นี้เอง
อ๋อ นี่อ๋อเกาะแล้วเลยเกาะแล้วเกาะเกาะ
เฮ้ยแคมูลไหวไหม
ไหวค่ะ อ่าได้แล้วมา อะไรลูก
โอ้ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะคือเฮียโรค่ะช่วยอธิบายเลยค่ะอันนี้เป็นของเฮียโรค่ะหน้าที่เป็นคน
ก็จากการสันนิษฐานนะคือ เขาจะมีเป็นเป็นตัวเด้งแค่ไงเป็นตัวเด้งนี่ตัวเด้งก็เอากบใส่ไปแล้วก็ดีดเด้งขึ้นมาแล้วก็ให้กบไปเกี่ยว ใช่ให้กบไปเกี่ยวคิดว่าใครได้สูงสุดก็น่าจะได้คะแนนสูงสุดก็น่าจะน่าจะน่าจะได้คะแนนเยอะเออ คิดว่าน่าจะใช่นะ แต่เดี๋ยวต้องอ่านก่อนเขาน่าจะมีคู่มือให้
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกล่อง ด้านหลังกล่องท่านผู้ชมต้องแบบยังหน้าดูนะคะท่านผู้ชมถึงจะรู้ค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่
เออใช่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 
นี่เขาตั้งงี้ <laughs> เขาไม่ตั้งงี้
ฮะอ๋อ
อ๋อ
เออ
โอเค
เป็นแนวตั้งกับแนวนอนไงตั้งตั้ง
มาแกะกันเลยดีกว่านะคะ
กันไกลหายไปไหนแล้ว
จันเดเอ้ยจันเดจ๋า เป็นหนึ่งค่ะดิกิวมา เวลาเดินผ่านผู้ใหญ่ต้องก้ม นั่งแค่ต้องก้ม
โอ้โหนี่
ตัดเลยค่ะ
นี่ไง ต้องเล่นเล่นหนึ่งถึงสามคนเอาหนึ่งคนก็ได้นี่หนึ่งถึงสามคนเพราะมันมีเพราะไม่มีตัวหนึ่งสามตัวใช่ไหม นี่ไง นี่
นี่
นี่นี่อะไรอะ
ลิงไงลิงไงเลย
ไม่ใช่ใช่ลิงกบเออ
กบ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 ใช่จริงด้วยกบแน่นอนกบว่าแล้วเชียวว่าต้องเป็นกบ
อ่ะ ไม่ใช่กบเป็นกบเป็นฐานนี่
ใช่
ที่เด้งไง เดี๋ยวค่อยมาประกอบแล้วกัน
อุ้ยเป็นที่เด้อุ้ยตื่นเต้นอ่ะน่าตื่นเต้นอยากดูเหมือน
ค่อยประกอบ นี่เป็นตัวต่อไง
อุ้ยบ้านต้นไม้
นี่กบเขาไม่มีคู่มือให้ งั้นต้องอ่านต้องอ่าน
จบ
ยิงกบขึ้นขึ้นไปบนต้นไม้อ่ะอ๋อต้องยิงไม่ไม่เกี่ยวกับสูงต่ำต้องยิงขึ้นไปให้หมด เหมือนเหมือนจะแบ่งแบ่งกบกบเท่าๆกันไง ก็ยิงขึ้นไปทั้งหมดแล้วแล้วใครหมดก่อนก็ชนะ
มันมีสามสีค่ะขอเสียงตบมือต้อนรับเพียมูลค่ะ
ความจริงถ้ามีสองคนก็เล่นสองสีได้นะเนี่ย
แคมูลนั่งเล่นเกมอยู่ใช่ไหมคะ
ฮะแคมุนนั่งสังเกตการอยู่ อ้าวแกะเลยค่ะ อ้าวต้องประกอบต้นไม้ด้วยนี่นา
เออใช่ลืมลืม
ใช่เอางี้แคมูลเป็นคนแกะซอง
เออ แม่แยกลิงให้
นี่ไง
อ๋อกบเหรอ แม่นึกว่าลิง เห็นแขนมันยาวๆ
อ้าว
เป็นกบนั่นเอง
ต่อเลยต่อจึงพี่
อ่า
เสีย
ต่อ
ต้นไม้
เลยนะ
เลยต่อเลยต่อเลย
มาต่อค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ต่อเลย
มีสีฟ้าสี่ตัว
อุ้ยอุ้ยพี่ขอโทษ มาเร็วช่วยกันต่อแล้วน้องพิม
มีอย่างละสี่ตัวค่ะป๊าป๊า
ต่อยังไง เฮ้ยต่อยังไงอ่ะอ๋อพี่มันลงออกมาอันใหญ่เอาไว้อันล่างพี่อันใหญ่มา
ก็ต้องเป็นชั้นๆขึ้นไปค่ะลูก
ใช่ น้องพี่ อันนี้เดี๋ยวน้องพี่ต่อชั้นกลางต่อชั้นกลางเร็ว
แล้วก็อันนี้คือต่อ
ล่างสุดแล้วอันกลางไว้
ก็ไว้ชั้นกลางไงมันมีรูเสียบอยู่เห็นไหม
อ๋อ อ๋ออันเล็กไว้บนสุดใช่ไหมคะ
เออใช่
อ๋อนี่เอง
อุ้ยหักเลย
ขอโทษทีเลย
โอ้โหน้องพี่ใจเย็นๆก็ได้นะไม่ต้องไม่ต้องรุนแรงขนาดนี้หักเลยโอ้โห อ๋ออันนี้เป็นเสียบข้างล่างนี่ไง เดี๋ยวให้เราให้พี่ต่อก่อนดีไหมเนี่ย
โอ้ยป๊าป๊านี่มันต้องมีกลไกนิดนึงนะ ใส่ไงคะ
โอ้
ใส่ไงคะ ขอโทษค่ะ
เอ้ยน้องพีกลับหัว
อ้าว
ไปกลับหัว
เวลาเล่นต้องทำอย่างนี้ไงคะหนู
โอ้น้องพิมเอาเอาตรงเอาแบบไม่ต้องกลับหัวก็ได้น้องพิม
อ้าว
น้องพี่พี่รู้ว่านะ
นี่เด็กจะต่อกันได้ไหมคุณแม่ต่อที่ดีดได้แล้วนะคะนี่
น้องพิมเดี๋ยวก่อนเฮโร่เราเฮโร่คิดว่านะเราผัดกันต่อดีกว่าอย่าอย่าต่อหมดกันเลย
อย่าแย่งกันนะเออ
ตกหลายรอบแล้ว ยังไง <laughs> ต่อก่อนดีกว่าเอาที่สบายใจเลยพิม
นี่ก็แค่กดเข้าไปค่ะ อ่า เจโลเอาเข็มต่อนี้ละ
อ๋อที่กดนี่ไงต่ออ๋อดีไง
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อุ้ยโหดี ไม่ได้ไม่ได้เป็นสปริงแน่เป็นอย่างนี้เลย
มันเป็นแข็งๆเลย ไม่ได้เป็นสปริงสเปิงอะไรเลยนะคะ
แบบนี้
ก็เป็นพลาสติกอ้าว
อุ้ย
มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต้องเอาไปต่อกับอันเขียวๆอีกทีลูก
ดูท่าเด็กจิ๋วไม่รอดค่ะแคมูลช่วยเด็ก
นี่
มานี้มาให้เฮโลต่อดีกว่า
จิ๋วหน่อย
แล้วที่เรากลัวหักเลยพี่
ลูก น้องพิมมาเลือกลิงดีกว่าจะเอาสีอะไรคะ
ห้ามสีฟ้านะคะ
สีฟ้าแน่นอน อ่ะแล้วเจโลสีอะไรครับ
เอาสีฟ้า
เอ้ยน้องพิมมาแล้ว เจโลเอาส้มหรือเหลือง
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรเด็กจิ๋วยกสีฟ้าให้เราเด็กจิ๋วสีสี
เอาเอาเหรอขอบคุณ
ได้ไหมเฮโล
มันเป็นแข็งแข็ง
วันนี้กำลังเฮโร่กำลังใช้ความพยายามที่มีอยู่
คือเอาลิงมาวันนี้
ให้แม่ทำไหมให้กิน
ถามว่าอะไร
เป็นกบหรือลิงกันแน่
เป็นลิง เอ้ย เป็นกบที่แขนเหมือนลิงค่ะ
เป็นกบที่เป็นเป็นลูกครึ่งเออ
ลูกครึ่ง เพราะว่า
ลูกครึ่งกบกับลิง
กบอ่ะมันไม่ควรจะแขนยาวอย่างเงี้ย แขนดูไกลๆเหมือนลิงไหมคะ แต่ดูหน้ามันเป็นกบนะคะ เนี่ย มีตาใหญ่ๆแบบนี้เป็นกบ
เจอชื่อของเล่นก็ชื่อ Jumping Frog
แล้วชื่อเขาเขียนที่ที่กล่องว่า Jumping Frog Jumping Frog แล้วก็มีนี่เป็นรูปกบ นี่ไงเอามีนำบัตรร้าน Focus Toys มาให้ด้วยนะคะ ใครสนใจซื้อของเล่นอันนี้ก็คือ ไลน์ ไอ ดี ว่า Focus Toys อ่า
ร้านตุ๊กตาร้านชวาหรือเปล่าคะ
คนละร้านกันลูก
เหมือนจะใส่ยากนะเนี่ย หรือเปล่าโอ้โห
อะไรลูก
โอ้ย
กระเด็นไปโดนป๊าป๊าแล้ว
ไม่โดนแค่เกือบ
แคมูลสำเร็จไหมคะ
เกือบได้แล้วค่ะอีกนิดนึง
โอ้ย
อุ้ย ขึ้นหัวแม่
โดนหัวแคมูลค่ะ
ขึ้นหัวแม่ เดี๋ยวเจโรแป๊บนึงลูก เอาเข็มหมุนก่อน เดี๋ยว
มีมีมีกองกำลังรบอ้ยู่
เย เด็กจิ๋วสามารถเกี่ยวกับนี่
เอามือออก
อู้ว้า อู้ว้า
นี่ น้องพิมเขาเป็นเขาเป็นเด็กที่มีดนตรีในหัวใจ
อืม อ่า เสร็จแล้วก็เอาตัวดีด
อีกสิบบาท
เฮ้ยทำไมเฮโร่
มาต่อค่ะลูก
กดไม่เข้าอ่ะ
วางแทง
กดไม่เข้า
ไม่ไม่ไม่หนูผิดทางค่ะลูกเจโล
เกิด
เอาเหรอ
หนูต้องเอาทางโค้งๆมานี่ทางนี้
แหละ
อ๋อโอ้มันมีสองทาง
อ่า มันมีสองทาง
ฮะเอ้ยเอ้ย
ต้องดูดีๆมันมีโค้งกับไม่โค้งไงแต่แต่ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันไงเลย
ใช่
ฮะยิง
งง
เกี่ยวอย่างนี้ค่ะเกี่ยวเข้าไป
เหลือแค่สองอันนะคะ
อาเจโลตัวดีดมาตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ